นี่เป็นบรรยากาศที่ด่านลาวนะครับ เดี๋ยวเราต้อง
Motorbike is on the roof.
<laughs>
Vespa, yeah. Really?
แก
เราเออมาได้
แล้วก็แน่นขนาดกันเหมือนเดิมนะครับ เอา ธรรมดาก็นั่งยากนะครับเนี่ยสุดยอดครับเข้ามาเลยครับพี่น้อง เอาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
Der Sack ist nach vorne gekommen.
Soll ich mal nach hinten?
Das wird, ja, vielleicht. Ne?
Yeah, we're waiting, waiting.
Aber, ja?
Relax. 30 seconds is not going to hold up.
Ich muss meine Knie ins Kreuz.
Yeah. Oh.
สุดยอดแต่การผจญภัยเขานี่
Just wait.
Beine,
นี่ครับเราก็ออกจากด่านลาวแล้วนะครับพี่น้อง ยอดครับเราเข้ามาจากเวียดนามแล้วก็เข้าสู่ลาวได้พี่
All right.
Ich kann hier nicht sitzen.
Is everyone comfortable?
ผจญภัยกันไปครับพี่
The roads are going to be much better.
นี่ครับ
I don't know why they're cutting the trees. They should leave the trees.
ป่าไม้เขาสมบูรณ์
It's our only safety.
สังเกตป่าประเทศลาวนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ย ดูเศษต้นไม้เพียบแต่ไม่มีใครมาเก็บเลย ฝั่งนู้นเห็นนี่คงแบบโอ้โหเก็บไปเรียบ เป็นจีนนี่ไม่เหลือเลยนะ นี่นะครับเนี่ยเราก็เดินทางกันไปครับ ไปดูป่าไม้ในลาวครับเนี่ย นี่มีป่าไม้ที่อยู่กับติดกับริมชายแดนนะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะนะสูงเลยนะ สังเกตว่าฝั่งนี้ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สูงนี่เยอะเลยนะครับ โอ้โหข้างล่างยอด
Something snapped.
เห็นหน้ามึงแล้ว โห เหวเลยนะฝั่งนู้น เห็นเขาบอกเราต้องไปงี้ประมาณ3 ชั่วโมงนะ ไปดูนะครับมีรถสวนมาหนึ่งคันครับพี่น้อง
Đấy, đây, xe qua in này. Đâu
Qua
không có cái số chứng minh thư là về giấy tờ là các thứ làm hết rồi, giống mát hết rồi. Kẹp vào đây 100 mang ra ngoài phòng xuất nhập cảnh nó bảo nó ký luôn cho. Nhỉ? Bảo làm luôn. Qua đi bỏ này mấy người này. Qua đi mấy giờ ở bản phủ bỏ này 5-6 người này.
Kommt das bestimmt wieder runter.
Ê, chẳng bỏ này người.
Wenn diese anderthalb Meter da runterkrachen, geht nicht.
ไม่มีคนมาฝั่งนี้ อันนี้ไม้ไว้ทำขายนะครับเนี่ย โอ้โหใครได้ไม้ท่อนใหญ่นี่มันสบายเลย มันมีไม้ท่อนใหญ่อยู่ไว้ทำฟืนได้เพียบเลยเนี่ย ฝั่งเนี้ยนะ ฝั่งนี้ใช้แก๊สได้ไงเนี่ย โอเคครับให้พี่น้องได้เห็น ภูมิประเทศแล้วนะครับได้เห็นความสวยงามแล้ว เดี๋ยวถ้ามีแมตช์ไหน work ๆเดี๋ยวผมเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นอีก ก็สำหรับ ด่านชายแดนลาวนะครับ โอเคครับ เราก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน